ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ ฤดูร้อนแสนสนุกใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ฤดูร้อนในอากาศในฤดูร้อนเด็กๆคิดว่ามันเป็นยังไงคะเด็กๆ ร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็อากาศก็แห้งแล้งด้วยนะคะ อากาศทั้งร้อนทั้งแห้งแล้งด้วยนะคะ เวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าแดดร้อนแดดร้อนจัดๆเนี่ยเด็กๆออกไปวิ่งเล่นได้ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้นะคะเด็กๆ ห้ามเด็กๆออกไปวิ่งตากแดดนะคะ เพราะช่วงฤดูร้อนนี่แดดมันจะร้อนจัดจะทำให้เราไม่สบายนะคะ ไม่ควรที่จะไปวิ่งเล่นกลางแจ้งในช่วง แดดร้อนนะคะ ช่วงกลางวันแดดมันจะร้อนมากนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูกันก็จะพาเด็กๆมาทำศิลปะกันนะคะ แต่ศิลปะของเราในวันนี้นะคะ ครูกันก็จะให้เด็กๆ ไปหยิบหนังสืออัจฉริยะมาค่ะ หยิบเล่มนี้มานะคะ เด็กๆนะให้ไปหยิบเล่มนี้มาเลยนะคะ เราทำในหนังสือนะคะวันนี้ เอาละค่ะ ไปหยิบเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ หยิบหนังสือมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆหยิบมาแล้วเปิดหน้าสามสิบเอ็ดเลยค่ะ อ่า เปิดหน้าสามสิบเอ็ดเลยนะคะ ฟาร์มของฉัน อ่า เขาบอกว่าฟาร์มของฉันนะอ่านคำสั่งนะคะ วาดภาพระบายสีต่อเติมเป็นภาพสัตว์ในฟาร์มตามจินตนาการนะคะเขาบอกว่าให้วาดภาพระบายสีต่อเติมนะคะ ตามจินตนาการของเรานะคะ เด็กๆอยากวาดสัตว์อะไรนะคะ ในฟาร์มของเด็กๆอยากมีสัตว์ตัวอะไรบ้าง เด็กๆก็วาดไปนะคะอ่าถ้าใครคิดไม่ออกจะวาดตามครูกันก็ได้นะคะ ให้เด็กๆคิดเองนะคะ อยากในฟาร์มของตัวเองจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคิดไว้นะคะสำหรับของครูกันนะคะครูกันก็จะเริ่มอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะวาดยีราฟค่ะเอาวงกลมวงรีเล็กๆค่ะ อ่าถ้าเด็กๆคิดไม่ออกจะวาดตามก็ได้นะคะ หรือคิดเองแล้วแต่เด็กๆนะคะเอาโค้ง อ่าใส่ตานิดนึง ใส่จมูกอ่าใส่ปาก เนี่ยค่ะใส่เลยใส่หูนิดนึงหูยีราฟนะคะ อ่านี่ได้หัวแล้วครูกันได้หัวยีราฟแล้วนะคะต่อไปทำตัวยีราฟคอลากคอลงมาเลยค่ะยาวๆเลยค่ะ อ่าคอเส้นที่สองลากลงมาเลยค่ะแล้วก็โค้งนะคะ โค้งลงมาลงมาเลยค่ะ อ่าได้ขา อ่าต่อขานิดนึง เสร็จแล้วยีราฟมีลายใช่ไหมคะเราก็ต่อเติมใส่ลายยีราฟหน่อยอ่าใส่ ใส่ลายยีราฟนะคะ อ่าใส่ไปเลยเนี่ยค่ะ อ่าใส่ลายยีราฟเสร็จแล้วนะคะตัวต่อไป นะคะ ของครูกันก็จะเป็นหมูนะคะฟาร์มของครูกันก็จะเลี้ยงหมูวาดวงกลมๆทำหัวก่อนค่ะกลมๆแบบนี้นะคะ อ่าวาดให้กลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่หูเข้าไป ใส่หูเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่ตา อ่าใส่จมูก อ่าหมูวงรีข้างในใส่จมูกค่ะ อ่าใส่จมูกหมูแล้วก็ใส่ตัวหมูโค้ง อ่าโค้งมาชนเลยค่ะอ่าได้แบบนี้นะคะ ยังเหลือขาหมูอ่าขาหมู อ่าใส่ขาหมูหน่อยนึง อ่า อ่าใส่ขาหมูค่ะ อ่าหมูของครูกัน ค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะทีนี้เหลือของ อ่าตัวต่อไปของครูกันก็จะวาดแกะ อ่าฟาร์มของครูกันมีแกะด้วยนะคะวาดวาดคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ อ่าแบบนี้แล้วก็ใส่ตา ใส่ตาแกะเข้าไป อ่าแล้วก็ใส่หู อ่าใส่หู อ่าหูของแกะ แล้วก็ทำตัวแกะหยักหยักหยักขยิกขยิกหน่อยนึงนี่หยักหยัก อ่าหยัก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  ทำขาแกะอ่าแล้วก็ ข้างหน้าแกะอีกขาข้างหน้าหยักหยักหยัก อ่า ค่ะเห็นไหมนี่นี่หยักเสร็จแล้วขาต่อไป อ่าแกะหนึ่งตัวเสร็จแล้วนะคะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของครูกันนะคะ ก็จะมีเป็ดด้วยอ่า มีเป็ดเป็ดก็วงรีอีกนะคะ อ่าแล้วก็ต่อเติมใส่ปากเป็ดเข้าไปหน่อยนึงอ่าใส่ตา แล้วก็ทำตัวเป็ดอ่า ค่ะ ใส่อ่าวาดตัวเป็ด เป็ดของครูกันกำลังเล่นอยู่ในน้ำอ่าเป็ดเล่นอยู่ในน้ำตรงนี้ช่วงนี้เป็นน้ำเป็ดลอยน้ำอยู่ อ่าเป็ดของครูกันเสร็จแล้วค่ะของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีนะคะเอาล่ะของครูกันเสร็จแล้วค่ะครูกันก็จะเริ่มระบายสีเลยนะคะเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะ อ่าเรามาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ ค่ะเราเริ่มมาระบายสีกันเลยนะคะครูกันจะเริ่มต้นที่ยีราฟก่อนค่ะระบายสียีราฟก่อน ค่ะของเด็กๆถึงไหนแล้วคะ ของครูกัลก็จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเหลือหมูอุดๆหนึ่งตัว บินบนท้องฟ้าเสร็จแล้วค่ะ นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ